ตัวนี้ใช้ระบบ 48 60 72 โวลต์ได้ครับ มีสเปคบอก อันนี้ต่อแผง ด้านนี้ต่อแบต อันนี้เทสทดสอบด้วย
1 2 3นับดูก็ได้ 1 2 3 4 5 6
48 นะครับ อันนี้
5 ฮะ
เป็นตัวแหล่ง
หลัง
จ่ายไฟ
ดูก่อน ไปเลย
เข้า แทนแผงนะครับ ตัวนี้จะออนตัวนี้ก่อน
ใส่เครื่องในก่อนใส่ให้มันแล้วเก็บข้างนอก
50
เออ
หน้าจอติด
ใส่เครื่องใน
หน้าจอติด อันนี้ต่อกับแบต 48 นะครับ จะออนแบต
นับดู
อันนี้ แบตตัวนี้มัน ใกล้จะเต็ม
อืม ตอนนี้
ยังพอชาร์จได้นิดหน่อยครับ แบตใกล้เต็ม
สองแล้ว ข้างบน